รู้ได้ไงว่าปูม้าตัวไหนมีไข่ตัวไหนไม่มีอิงได้ปูม้าไข่มานะคะ
วันนี้
วิธีเช็คไข่ของอิงก็อย่างนี้เลยค่ะปาดตูดดูเลยชัวร์ที่สุดแล้วค่ะ
ชัวร์
วันนี้อิงได้ปูม้าไข่มาประมาณ10กว่าโลเองนะคะ ช่วงนี้มีน้อยมากหายากด้วยค่ะ
หา
แต่ก็มีพี่ๆบางคนทักมาหาอิงนะคะ ว่าให้สอนทำคลิปปูม้าหน่อยใส่ลงคลิปปูทะเลบ่อยแล้วนะคะทำเป็นแล้วเหลือปูม้าวันนี้ก็เลยจะมาสอนค่ะ
สงสัย
ปูม้าเนี่ยทำง่ายมากนะคะ เพราะว่าเขาตัวเล็กแล้วก็ไม่ค่อยสกปรกค่ะ ก็ตัดปอดปูข้างๆออกนะคะ แล้วก็เอาตะปิ้งข้างหลังออก ขั้นตอนทำปูม้ามีแค่นี้เลยค่ะแล้วก็เอาไปขัดทำความสะอาดนะคะ
และ
เอาแปรงสีฟันมาขัดก็ได้หรือแปรงอะไรมาขัดก็ได้ถู2-3ทีก็สะอาดและกระดองเนี่ยก็ตัดแหลมๆข้างๆออกสองฝั่งส่วนเปลือกข้างๆเนี่ยจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้ค่ะ
ค่ะ ส่วน ส่วน
เขามีไข่กับมันนิดเดียวกระดองจะมีไข่กับมันอยู่ติดกันเลยนะคะ
ที่
สีเหลืองเนี่ยคือมันส่วนสีส้มๆเนี่ยคือไข่ค่ะ
ส่วน
ส่วนผสมหลักของน้ำพริกเนี่ยก็มาจากปูม้าอย่างนี้แหละค่ะ กว่าจะได้ทำน้ำพริกแต่ละหม้อเนี่ยใช้ปูไปเยอะแบบมากๆ
ค่ะ
เพราะว่า 80-90% ของน้ำพริกเนี่ยเป็นปูทั้งนั้นเลยก็เลยไม่ค่อยทำน้ำพริกสูตรเผ็ดมากค่ะ
ค่ะ อิง
เพราะว่าเสียดายรสชาติปูไม่อยากให้มันไปกลบรสปูค่ะ โดยเฉพาะน้ำพริกสูตรมันปูนะคะเผ็ดน้อยมาก
ค่ะ
ใส่มันปูตั้ง
ใส่
90% สูตรนี้เด็กยังทานได้เลย
แน่
เน้นความมันนัวของมันปูม้าเน้นๆเลยค่ะกินตอนเช้าได้ไม่แสบท้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ